ขนาด
ยังครับต้องเสนอเข้าผ่านคณะกรรมการ ดิจิทัลวอลเล็ตก่อนที่ผมเป็นประธานนะครับ
สัปดาห์หน้าก่อน
ก็เดี๋ยวดูเวลาอยู่ครับท่านรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์นะครับ
เห็น
ท่านนายกครับมีการมารายงาน
รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์บอกว่าวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบาย เนี่ยค่ะตกลงแล้วได้ประชุมไหมคะวันนี้จะมีการประชุมไหมคะ
นโยบายอะไรครับ
การเงินการคลังของ เพื่อดูเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ
ผมไม่มีไม่ได้อยู่ในตารางไม่ได้อยู่ตารางประชุมผมครับ
กฤษฎีกาว่าไงฮะจำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องมีวิกฤต
ก็ต้องฟังความคิดเห็นของทุกคนก็ต้องมีการพูดคุยกันครับ
งบประมาณตั้งไม่ทัน
ค่ะ คำตอบของกฤษฎีกาเนี่ยค่ะในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีมองว่ามีความชัดเจนไหมคะ
ผมก็อยากจะฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่ายด้วยนะครับเพราะว่าท่านบอกมาบอกให้ฟังความคิดเห็นทุกฝ่ายก็ต้องมีทั้งเลขาธิการสภาพัฒนา นะครับมีผู้เชี่ยวชาญและคณะกรรมการของดิจิทัลวอลเล็ตทุกคนนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับทุกเสียง
ท่านนายกครับยืนยัน
แต่ดูเหมือนกฤษฎีกาเขาไม่ได้ชัดเจนว่าจะให้ทำหรือไม่ให้ทำท่านนายก
ท่านไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้หรือทำได้นะครับเป็นเรื่องของดุลพินิจแล้วก็เรื่องของที่ต้องฟังความคิดเห็น ก็ถึงบอกว่าต้องมีการประชุมคณะกรรมการนะครับ
ท่านวินิจฉัยว่ายังไงครับ
ท่านจุรินทร์ออกมาเรียกร้องให้ท่านรัฐบาลเปิดคำถามและคำตอบครับ
เอาใหม่ดีครับช้าๆ
นายจุรินทร์ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดคำถามและคำตอบของกฤษฎีกา
ก็เมื่อถึงเวลาสมควรก็จะเปิดเผยครับ
แสดงว่าตรงนี้ยังต้องใช้ระยะเวลาอีกหรือเปล่าคะระยะหนึ่งหรือเปล่าคะต้องไปฟังความคิดเห็น
ต้องประชุมคณะกรรมการก่อนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตก่อนที่ผมตั้งเป็นประธานอยู่นะครับยังไงก็ต้องเข้าประชุมคณะกรรมการครับเพราะว่ามีหลายฝ่ายอยู่ในคณะกรรมการแล้วต้องมาแสดงความคิดเห็นครับ
ในโดยส่วนตัวของท่านนายกคิดว่าเรื่องนี้มันยังไปต่อได้ใช่ไหมคะ
ขอให้ไปต่อได้แน่นอนครับชัดเจนครับ
เนื้อหาการตอบข้อหารือของกฤษฎีกาว่าอย่างไรครับ
แต่เดี๋ยวขอประชุมก่อนนะครับแล้วจะตอบทีหลังนะครับ
ไปต่อได้นี่มันจะทันปี67ไหมฮะนายกบางคนบอกว่าอาจจะไม่ทันหรือเปล่า
ณเวลานี้นะครับก็ยังยืนยันตามไทม์ไลน์เดิมนะครับ ก็ต้องขอประชุมก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดท่านผู้ทรงคุณวุฒิหรือคณะกรรมการมีข้อสงสัยมีข้อเสนอแนะอะไรอีกหรือเปล่า นะครับก็อย่างที่บอกครับนัยยะสำคัญของกฤษฎีกาคือต้องฟังความคิดเห็น ของทุกๆฝ่าย นะครับ
ยืนยันว่าออกพระราชบัญญัติกู้เงินได้
ยืนยันว่าถ้าเกิดออกก็ออกเป็นพ.ร.บ.ครับ